ชื่อนางสาวปานพิน วรพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออาปูค่ะ
จบจากโรงเรียนอะไร
ตอนนี้กำลังใกล้จะจบแล้วค่ะ อยู่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ
สอบติดคณะอะไร
ติดทันตแพทย์ค่ะ
ช่วยเล่าความรู้สึกที่เรารู้ว่าตัวเองติดทันตแพทย์
ความจริงช็อกมากเลยค่ะ เพราะว่าความ MST อะค่ะ เพียงให้ตรงหมดเลย ตรงตั้งแต่คณิตค่ะ อันนี้แม่นสุดแล้ว ก็คือเจอโจทย์ในนั้นเลยแล้ว
ได้ใช้เทคนิคไหมคะ
ทำโจทย์ที่ MST ให้มาเลยค่ะ แบบเล่มไหนก็ได้ค่ะหรือถ้าใครส่วนตัวไม่ได้อ่านเนื้อหาละเอียดค่ะ แต่ว่าทำแค่ข้อสอบค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกเรียนที่ม.รังสิต
มันใกล้บ้านค่ะ อย่างแรกแค่นี้เลย แล้วก็คุณพ่อเคยเรียนด้วยค่ะ
ความรู้สึกในการเรียนที่ MST ไหมคะ
พี่ๆใส่ใจดีค่ะแบบมันตอนแรกหนูมีปัญหาแบบไอ้ที่มันขึ้นไม่ขึ้นนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นพี่เขาก็ทักมาถามแล้วก็กลัวว่าไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกเรื่องก็คือตอนทดลองสนามค่ะ อันนี้ข้อสอบตรงเยอะค่ะ คิดว่าถ้าใครมาเรียนก็เรียนแค่คอร์สนี้ก็ผ่านเหมือนกันค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED